ในยุคที่ความรักสามารถเริ่มต้นได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส มีภัยร้ายชนิดหนึ่งที่เติบโตเงียบๆ จนกลายเป็นอุตสาหกรรมอาชญากรรมข้ามชาติ มูลค่าหลายแสนล้านบาท มันคือ Romance Scam หรือการหลอกให้รัก สถิติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยว่า ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา มีคนไทยตกเป็นเหยื่อคดีนี้เกือบ 5,000 คดี สูญเสียเงินไปกว่า 1.6 พันล้านบาท แต่นี่เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง เพราะเหยื่อจำนวนมากไม่กล้าแจ้งความด้วยความอับอาย และในวันนี้ ภัยร้ายนี้ได้วิวัฒนาการไปสู่รูปแบบที่อันตรายและซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม ที่เรียกว่า Hybrid Scam หรือ Pig Butchering การขุนหมูรอเชือด ซึ่งผสมผสานการหลอกให้รักเข้ากับการหลอกลงทุนอย่างแนบเนียน วิดีโอนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกมิติของกลโกงนี้ ผ่านเรื่องจริงจากแฟ้มคดีทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้คุณและคนที่คุณรัก ไม่ต้องกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป
เรื่องราวเหล่านี้คือบทพิสูจน์ว่า Romance Scam ไม่ได้เลือกเหยื่อที่ความรู้หรือฐานะ แต่มันโจมตีที่หัวใจของเราทุกคน คดีที่สั่นสะเทือนสังคมไทยมากที่สุด คือเรื่องราวของ CFO หญิงบริษัทต่างชาติแห่งหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ มีการศึกษาสูง แต่กลับตกเป็นเหยื่อของแก๊ง Romance Scam ที่หลอกลวงจนเธอหลงรักหัวปักหัวปำและยอมยักยอกเงินของบริษัท โอนไปให้มิจฉาชีพ เป็นมูลค่าสูงถึง 6,000 ล้านบาท คดีนี้จบลงที่ศาลตัดสินจำคุกเธอนานหลายร้อยปี มันทำลายความเชื่อเดิมๆที่ว่าเหยื่อต้องเป็นคนเหงาหรือขาดความรู้ และพิสูจน์ให้เห็นว่า นี่คือการโจมตีทางจิตวิทยาที่ซับซ้อน ที่แม้แต่คนฉลาดที่สุดก็อาจตกเป็นเหยื่อได้ หรือกรณีของแม่ค้าส้มโอวัย 52 ปี ที่ถูกชายซึ่งพบในแอปหาคู่หลอกให้รัก ชวนไปจดทะเบียนสมรส และหว่านล้อมให้ไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีอยู่จริง สุดท้ายเธอต้องเป็นหนี้กว่า 300,000 บาท และพบทีหลังว่าชายคนนี้คืออาชญากรอาชีพ ที่มีหมายจับคดีฉ้อโกงติดตัวหลายคดี และที่น่าตกใจคือ มีหญิงสาวรายหนึ่งที่พูดคุยกับชายหนุ่มผ่านเฟซบุ๊กนานถึง 3 ปี โดยไม่เคยเจอหน้า ไม่เคยแม้แต่วิดีโอคอล แต่กลับยอมโอนเงินให้ไปกว่า 300,000 บาท และถูกเทงานแต่งงานถึง2ครั้ง นี่คือพลังของการสร้างความผูกพันทางจิตวิทยา ที่สามารถควบคุมเหยื่อได้อย่างสมบูรณ์ แม้แต่คุณต้นกล้าชายวัย 50 ที่ร่างกายพิการก็ยังตกเป็นเหยื่อ เขาโอนเงินให้ผู้หญิงที่รู้จักผ่านเฟซบุ๊กถึง 71 ครั้ง รวมเป็นเงินกว่า 200,000 บาท ด้วยความหวังว่าเธอจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ถูกตัดการติดต่อไปอย่างสิ้นเชิง
ปฏิบัติการของพวกมันถูกวางแผนมาอย่างเป็นระบบและโหดเหี้ยม แบ่งได้เป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ที่เรียกว่า Pig Butchering ขั้นตอนที่ 1 ล่าหมู หรือ Pig Hunting ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นอย่างง่ายดายและดูเหมือนเป็นความบังเอิญ คนร้ายจะสร้างโปรไฟล์ปลอมที่ดูน่าเชื่อถือและประสบความสำเร็จอย่างสูง จากนั้นจะย้ายการสนทนาไปยังแอปส่วนตัว อย่าง WhatsApp หรือ Telegram เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบและควบคุมการสื่อสารทั้งหมด ขั้นตอนที่ 2 ขุนหมู หรือ Pig Raising นี่คือขั้นตอนที่ใช้เวลานานและสำคัญที่สุด มิจฉาชีพจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ หรืออาจจะหลายเดือน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง พวกเขาจะทุ่มเทความรักความเอาใจใส่ทำให้เหยื่อรู้สึกเป็นคนพิเศษและไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ นี่คือการโจมตีทางจิตวิทยาที่เรียกว่า love bombing จุดที่แตกต่างจาก romance scam ทั่วไปคือ พวกเขาจะไม่ขอเงินค่ารักษาพยาบาล หรืออ้างเหตุฉุกเฉิน แต่จะค่อยๆ หยอดข้อมูลเรื่องความสำเร็จจากการลงทุน โดยเฉพาะในสกุลเงินดิจิทัล พวกเขาวางตัวเป็นนักลงทุนผู้เชี่ยวชาญ ที่ต้องการสร้างอนาคตที่มั่งคั่งร่วมกับคุณ และขั้นตอนสุดท้ายที่โหดร้ายที่สุด เชือดหมู หรือ Pig Killing เมื่อเหยื่อตายใจและทุ่มเงินก้อนใหญ่ลงไป นั่นคือจุดจบ มิจฉาชีพจะอ้างเหตุผลสารพัด เช่น ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหรือภาษีเพื่อถอนเงินก้อนใหญ่ออกมา แต่สุดท้าย พวกเขาจะปิดแพลตฟอร์ม เชิดเงินทั้งหมดและหายตัวไป ทิ้งให้เหยื่อเหลือเพียงหนี้สินและความเจ็บปวด
คนที่คุณคุยด้วยไม่ใช่แค่มิจฉาชีพคนเดียว แต่คุณกำลังต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมระดับโลก ศูนย์กลางของปฏิบัติการเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกมันสร้างนิคม หรือคอมพาวด์ขนาดใหญ่ ที่ทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตนักต้มตุ๋น และสิ่งที่ทำให้กลโกงในปี 2025 น่ากลัวกว่าที่เคย คือการนำเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ามาใช้ 1. ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI มิจฉาชีพใช้ AI สร้างบทสนทนาที่สมจริงและต่อเนื่องได้ตลอด 24 ชั่วโมง 2. เทคโนโลยี Deepfake พวกเขาสามารถสร้างรูปภาพ หรือแม้แต่วิดีโอปลอมที่สมจริงจนแยกไม่ออก ดังเช่นคดีล่าสุดที่แก๊งในกัมพูชา ใช้ AI สร้างภาพและใบขับขี่ปลอมของอีจองแจ ดาราชื่อดังชาวเกาหลีใต้ เพื่อหลอกเงินหญิงสาวไปกว่า 12 ล้านบาท คำแนะนำเดิมๆที่ว่า ให้วิดีโอคอลเพื่อยืนยันตัวตน อาจใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป และเบื้องหลังที่น่าสลดใจยิ่งกว่าคือ คนงานในคอมพาวด์เหล่านี้จำนวนมาก ไม่ใช่อาชญากรโดยสมัครใจ แต่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์ พวกเขาถูกหลอกมาทำงาน และถูกบังคับให้หลอกลวงคนอื่นต่อ ภายใต้การข่มขู่และความรุนแรง นี่คือวงจรที่เหยื่อกลายเป็นผู้สร้างเหยื่อรายต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด
ความเสียหายจาก Romance Scam ไม่ใช่แค่ตัวเงิน แต่คือบาดแผลทางจิตใจที่ลึกเกินจะเยียวยา เหยื่อต้องเผชิญกับความรู้สึกถูกหักหลัง ความอับอาย และการโทษตัวเอง หลายคนไม่กล้าบอกใคร แล้วต้องทนทุกข์อยู่เพียงลำพัง บางรายถึงขั้นจบชีวิตตัวเอง แล้วเราจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองได้อย่างไร จงจำสัญญาณอันตรายเหล่านี้ไว้ให้ดี โปรไฟล์ที่ดูดีเกินจริง เหมือนหลุดออกมาจากนิตยสาร สารภาพรักเร็วเกินไป Love Bombing เพิ่งคุยกันไม่นาน แต่บอกรักและวางแผนอนาคตอย่างรวดเร็ว มีข้ออ้างเสมอ ปฏิเสธที่จะวิดีโอคอลหรือพบหน้า โดยอ้างเหตุผลสารพัด ชวนคุยเรื่องลงทุน โดยเฉพาะคริปโตเคอเรนซีและอวดอ้างผลตอบแทนที่สูงเกินจริง เร่งรัดและกดดัน สร้างความรู้สึกว่านี่คือโอกาสทองที่ห้ามพลาด และต้องรีบตัดสินใจ และที่สำคัญที่สุด คือการขอเงินทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะอ้างเหตุผลใดก็ตาม นี่คือธงแดงที่ชัดเจนที่สุด หากคุณหรือคนใกล้ชิดสงสัยว่ากำลังตกเป็นเหยื่อ จงทำตามขั้นตอนฉุกเฉินนี้ทันที ขั้นตอนที่ 1 ตั้งสติ หยุดการติดต่อ และรวบรวมหลักฐาน ยุติการสื่อสารทันที แต่อย่าลบข้อความแชท ให้แคปหน้าจอโปรไฟล์ บทสนทนาทั้งหมด และสลิปการโอนเงินเก็บไว้ ขั้นตอนที่ 2 โทรสายด่วน AOC 1441 ทันที นี่คือขั้นตอนและเร่งด่วนที่สุด ศูนย์ AOC หรือศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ จะช่วยประสานงานกับธนาคาร เพื่อยับยั้งหรืออายัดบัญชีของคนร้ายให้เร็วที่สุดตลอด 24 ชั่วโมง ยิ่งแจ้งเร็ว ยิ่งมีโอกาสได้เงินคืน ขั้นตอนที่ 3 แจ้งความอย่างเป็นทางการ หลังจากโทร 1441 แล้ว ให้เข้าแจ้งความออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้น หรือเดินทางไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน และโปรดระวัง ตำรวจจริงจะไม่ติดต่อผู้เสียหายผ่านแอปพลิเคชัน Line เพื่อดำเนินคดี หรือขอให้โอนเงินเพื่อเร่งรัดคดีเด็ดขาด หากเจอแบบนี้คือมิจฉาชีพที่มาหลอกซ้ำ
การตกเป็นเหยื่อ Romance Scam ไม่ใช่เรื่องของความโง่เขลา แต่เป็นเรื่องของการถูกโจมตีทางจิตวิทยาอย่างเป็นระบบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การไม่โทษตัวเอง และกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่อย่าปล่อยให้ความเหงาหรือความหวังมาบดบังวิจารณญาณของคุณ ช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ออกไป เพื่อสร้างเกราะป้องกันให้สังคมของเรา และทำลายวงจรของอาชญากรรมนี้ลง อย่าให้เรื่องราวความรักของคุณ จบลงที่โรงเชือด
เจ๊ขอฝากให้ทุกคนช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ไปให้คนที่คุณรัก ทั้งเพื่อน พ่อแม่ พี่น้อง โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ให้พวกเขารู้เท่าทันกลโกงใหม่ๆ เหล่านี้ การสร้างเกราะป้องกันให้คนรอบข้าง คือหน้าที่ของเราทุกคนค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเด็ดๆ ที่เจ๊จะเอามาจับโป๊ะให้ฟังกันอีก วันนี้เจ๊ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
เรื่องไหนจริง เรื่องไหนโป๊ะ เดี๋ยวเจ๊เล่าให้ฟัง นี่คือช่อง Jae Jab Po